มาพร้อมแล้วค่ะ
โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้กับช่องพี่เบลล่าแบบพิงพี่เบลล่า channel ช่องพี่เบลล่าอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่เบลล่าอยู่กับแม่วันนี้พี่เบลล่าไปลงเกลือไปเซเว่นมาแล้วก็เลยไปเจอเยลลี่อะไรนะ
ป๊อปป๊อปอายเจลลี่เยลเจลลี่
นี่นะคะ
ดูใกล้ๆสิ ที่เบลล่าตามหาเหรอ
ตามตามหานะคะ
ตอนนี้เจอแล้ว
ใช่
แล้วก็จะมา
กิน การให้ดูนะคะ แต่อาจจะไก่ย่างพี่กับคุณแม่นะคะต้อง
ต้องให้ ผู้ปกครองแกะให้หรือเปล่า
ใช่อ่ะ
ไม่รู้รสชาติจะเหมือนกันหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
มันหน้าตาเหมือนกันหมดเลยที่เป็น อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้เป็นสีเขียว
สีเขียวค่ะ
อันนี้สีชมพู
สีแดง
สีแดง มันคงเป็นรสชาติอะลูก อันนี้อะไรอะ
ใช่ค่ะ แต่ไส้มันนะจะมีไส้มันด้วยนะคะทุกคนแล้วแถมไส้มันจะเป็นสีชมพูนะคะ
อ๋อ กินคน สอดไส้น้ำเชื่อมรูปตา
คุณแม่
นี่ลูกตา
คุณแม่
มีเส้นเลือดด้วยนะ
คุณแม่
ฮะ
คุณแม่ มันมีข้างล่างนี้ด้วย
ใช่ใช่ ความฟินของมันจะอยู่ตรงนั้นเบลล่าจะเอาสีอะไร สีเขียวหรือสีชมพู
เราขอเป็นสีแดงนะคะ
พี่เขาแกะให้ตรงนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ นี่อ้าวแอวอ่ะ
หนูคิดว่าหนูจะเลยอะ
แม่แกะให้ดู
คือแบบ
แล้วถ้าใครกินไม่หมดจะทำยังไง ไม่ดึงให้ ใช่ไหม อันนี้เป็นสีอะไรอ่ะ
สีแดงนะคะ
แต่ไม่ มันมีรอยนี่เลย มีเส้นเลือดด้วยนะ เจ๋ง
ไม่เล็ก
บึ้มบึ้มบึ้มเด้ยมาแล้ว มาแล้วค่ะทุกคน
แต่คุณแม่แกะให้หนูมั่ง
มันเป็นเยลลี่รู้สึกว่ามันจะยุ่มยุ่ม
คุณแม่แกะให้หนูมั่ง
ได้ อ่ะ
อืม
ว้าว นี่ไงเป็นลูกกระตาจริงๆนะ
ว้าว ใช่ค่ะ
เอาทำไมต้องกินรสเดียวกันอ่ะ
ก็มัน
จริงๆน่าจะกินสีเขียวด้วยนะ
เฮ้ยแล้วสีเขียวใครจะกิน
แม่ก็ได้ ไว้พ่อแล้วกันนะ แม่ไม่ไหวจะเคลียร์กับสีนี้แหละ แม่รู้แล้ว อ่ะ แล้วเราก็จะมาทำดีๆลูก อ่ะเพื่อนๆดูก่อน กัดเพื่อให้มันได้รสชาติที่เป็นไส้ผลไม้ อ่า อย่างนี้นะคะ
หนูไม่ได้ทันกัดเลยรั่วเลยค่ะ
รั่วแล้วก็ต้องรับผิดชอบนะคะ โอเคไหม
ค่ะ
กัดครึ่งหนึ่งเลยนะ แล้วก็เคี้ยว แล้วรสชาติออกมาเป็นไง ดูจากสีหน้าทุกคนก็พอ หนึ่ง แม่จะกัดทั้งลูก รูป รูปตามันนะ
มา
กัดเลย
ลา ตีดู
เริ่มนะ อืม
คือแบบทุกคนอย่าไปกินอย่างนี้นะคะ คือตอนแรกพี่กินพี่เพื่อยอมรับเลยดีกว่า พี่ซื้อกินแล้วนะคะ ที่ตรงนี้มันสี่อันนะแล้วพี่กินไปอีกนะคือแบบหนูกับแม่กินแบบอะไรนะ
เปรี้ยวมาก
ว้าเปรี้ยวสุดสุด
ใช้ความเปรี้ยวเลย
ฮะ
เปรี้ยวแบบ
แบบ แรงๆไม่รู้จะพูดยังไงแหละ
เบลล่าถอนตัวเลยอะ ไม่กินใช่ไหม
ไม่กินละ
มันเปรี้ยวถ้าแบบ บทลงโทษอะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยดี
มีบทลงโทษด้วยนะคะคนนี้ไม่กิน กับกินนะคะ คนไหนกินไม่หมดนะคนนั้นต้องบทลงโทษ บทลงโทษบทลงโทษอะไร
เปรี้ยวจี๊ดสะใจ ล้างชาม <laughs>
หนูจะเริ่มจุดเลย
อืม โอเค ลูกลูก
อะไร
โอเค ปิดคลิปก่อนไม่ไหวแล้ว สวัสดีค่ะ